หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาแล้วจ้า คุณผู้ชมค่ะช่วงหมอคุยข่าวของเรานะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี เราก็เอาอะไรที่คนเกาหลีเขาใช้บำรุงผิวเขาให้ผิวเขาดีมีออร่าเราก็อยากให้คนไทยได้มีผิวดีแบบนั้นบ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะมันก็เป็นความต้องการพื้นฐานของคนนะคะคุณหมออยากสวยอยากผิวดีอยากสุขภาพดี
ค่ะ สุขภาพดี
ข่าวของเราในวันนี้ก็เป็นการเตือนจากคนดังในวงการบันเทิงนี่แหละเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณต่ายอรทัยเธอบอกว่าก็เนี่ยก็ทำงานไปโดยไม่ค่อยได้ใส่ใจสุขภาพจนวันหนึ่งไปตรวจสุขภาพแล้วหมอก็ออกมาเตือนว่าต้องเฝ้าระวังนะจ๊ะ
อืม อือฮึ
คือเขาบอกว่าอย่างอื่นเนี่ยออกมาในเกณฑ์ดีแต่ตัวที่ไม่ดีคือค่าไขมันค่ะคุณหมอมันเกินมาตรฐานไปน้อยนึงพอพูดถึงไขมันไม่ดีก็น่าจะเป็น
ค่ะ อืม
LDL ใช่ไหมคะคุณหมอเขาบอึ
อือฮ
กว่าจริงๆไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสามสิบของต่ายเพิ่มขึ้นเกินไปหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแต่คุณหมอบอกว่าไม่เยอะมากแต่ก็เป็นอะไรที่ละเลยไม่ได้ต้องเฝ้าระวังงั้นแนนต้องถามเลยว่าเราจำเป็นไหมที่ต้องตรวจวัดระดับไขมันในเลือดแล้วมันอ่านค่ายังไงบางทีคนไข้ไม่รู้จักนะคุณหมอ LDL เอช ดี แอล คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆต้องบอกว่าการตรวจไขมันในเลือดหรือ lipid profile เนี่ยเป็นการเช็คระดับของไขมันที่เป็นส่วนประกอบของเส้นเลือดในร่างกายทั้งหมด
ค่ะ
อ่าซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอลนะไตรกลีเซอไรด์นะแล้วก็ไขมันชนิดเลว
ค่ะ
ไขมันชนิดด
ค่ะ อีืม
ว่ามันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ หรือว่ามันอาจจะส่งผลไปเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดพวกหลอดเลือดตีบตันหรือหลอดเลือดหัวใจหรือเปล่าเป็นตัวที่ช่วยในการบ่งถึงปัญหาสุขภาพที่จะมีในอนาคตได้
อืม ค่ะ
อย่างเช่นในกลุ่มของโรคอ้วน
ค่ะ
เวลาที่เราตรวจไขมันในเลือดเนี่ยคนนี้เขาก็จะตรวจหลักๆก็จะเป็นคอเลสเตอรอล
ค่ะ
คอเลสเตอรอลมันก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของผนังเซลล์
ค่ะ
ของทุกๆส่วนของอวัยวะที่เป็นส่วนประกอบในร่างกาย ปริมาณของคอเลสเตอรอลเองเนี่ยจะเพิ่มหรือจะลดลงก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่คนไข้รับประทาน
อื
อย่างเช่นถ้ารับประทานเนื้อสัตว์ติดมัน
ม
หนังสัตว์ หรือกลุ่มพวกเครื่องในสัตว์ สัตว์ทะเลนะคะนมหรือไข่เยอะๆ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลเนี่ยมีความจำเป็นต่อร่างกายนะเพราะคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของการเอาไปผลิตพวกสารฮอร์โมนนะในร่างกาย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอเลสเตอรอลต่ำไป ก็ไม่ดี
ค่ะ
ถ้ามากเกินความต้องการของร่างกายก็ต้องมาดู เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อการไปเกาะในบริเวณของผนังหลอดเลือดแล้วทำให้เรามีปัญหาเส้นเลือดอุดตันได้ ที่เราตรวจนอกจากคอเลสเตอรอลแล้วก็ยังมีอันคือไตรกลีเซอไรด์
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นตัวร้ายมากนะคะ
อืม
เพราะมันเป็นไขมันของร่างกายที่เกิดจากการสังเคราะห์ในตับ
อื
งั้นปริมาณของไตรกลีเซอไรด์เองเนี่ยจะเพิ่มหรือลดลง
ม ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับอาหารเหมือนกันที่คนไข้รับประทาน ก็คือหนึ่งต้องเป็นอาหารในกลุ่มของไขมัน
ค่ะ อืม
อันที่สองก็คืออาหารในกลุ่มที่เป็นน้ำตาล เครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาล น้ำมัน หรือแป้งหรือผลไม้ที่มีรสหวานเนยนะส่วนประกอบของอาหารหวานๆส่งผลต่อปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ในร่างกาย งั้นถ้าสมมติเมื่อมีมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลต่อพวกเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกายที่มันไปเกาะตามบริเวณต่างๆ เช่นอาจจะทำให้เราเป็นโรคไขมันเกาะตับ โรคอ้วน
ค่ะ
โรคหัวใจ
อื
หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง
ม
แล้วก็อาจจะส่งผลถึงกลุ่มพวกมะเร็งก็ได้
ค่ะ
เช่นกลุ่มของมะเร็งเต้านมก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นกลุ่มพวกไขมันเลวนะคะ
ค่ะ
ตัวไขมันเลวเนี่ยจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการบริโภค
อืม
อาหารที่มีไขมันของเรา
อื
ว่าเราบริโภคอาหารที่มีไขมันไม่ดีมากน้อยแค่ไหน
ม ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราชอบรับประทานอะไรที่มันมัน
สามชั้นไง
ใช่หมูสามชั้น
อ่า
น้ำมันจากสัตว์
ค่ะ
นะคะ หรือพวกกะทิ หรือชอบทานขนมที่ใส่พวกมาการีน
อืม
หรือมันฝรั่งทอด หรือพวกใส่เนย
ค่ะ
หรือครีมเทียมเยอะๆ
อ่า
พวกนี้ก็จะพบว่าอาจจะทำให้เกิดมีไขมันเลวสูง
ไขมันเลวสูง ค่ะ
แล้วเวลามันไปเกาะตามผนังเส้นเลือดต่างๆ อันนี้จะนำไปสู่ภาวะเส้นเลือดตีบตัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันเลวหรือ LDL อันนี้เราต้องระวังนะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไขมันดี
หรือ เอช ดี แอล
เอช ดีแอล ตัวนี้ทำไมถึงต้องมีเยอะๆถึงจะดี เพราะว่ามันช่วยในการกีดกันตัว LDL หรือไขมันเลวเมื่อกี้เนี่ย
อื ม
ที่มันไปสะสมตามหลอดเลือดต่างๆนะ
ค่ะ
เอช ดี แอล ตัวนี้ก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับอาหาร
ค่ะ
งั้นถ้าเรารับประทานอาหารที่มีไขมันดีเยอะๆ อย่างเช่นเนื้อปลาที่มีกรดไขมันดีในปริมาณสูงก็ช่วยนะคะ
อืม ค่ะ
หรือพวกอะโวคาโดก็ดี
อ่า
ดาร์กช็อกโกแลตอย่างเงี้ยก็ดีนะ
อัลมอนด์อะไรใช่ไหมคะ
อ่าใช่ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ช่วยไขมันดีให้เยอะขึ้น
ค่ะ
งั้นถ้าเราต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดี
อืม
เราก็ต้องไปดูเรื่องของการรับประทาน
ค่ะ
เราจะเลือกการรับประทานอาหารอะไรอย่างไรที่จะช่วยทำให้เรามีไขมันดีสูงๆ ก็
อืม
ต้องอย่าไปทาน
ไขมันเลวอีกเข้าไป
ไขมันเลวเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเลือกวิธีการปรุงอาหาร เป็นอบ เป็นนึ่ง เป็นย่าง แทนวิธีการทอดหรือการผัดน้ำมัน
ทอด อ่า ค่ะ
แล้วก็รับประทานอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูง
ค่ะ
นะ อย่างเช่นกลุ่มพวกข้าวกล้องนะ หรือกลุ่มพวกธัญพืชรับประทานอาหารที่มีผักผลไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอะไรที่จะทำให้ร่างกายเพิ่มความเสี่ยง เช่นการสูบบุหรี่หรือการดื่มแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเบสิกมากๆคือออกกำลังกายใช่
ออกกำลังกายเพิ่มเอชดีแอลด้วย
โดยเฉพาะการออกกำลังกายเพิ่ม เอช ดี แอลถูกต้อง หรือเราอาจจะรับประทานพวกกลุ่มน้ำมันปลา
ค่ะ
ก็ช่วยได้นะคะ นอกจากนี้ถ้าสูงมากๆจริงๆแพทย์เขาก็อาจจะสั่งยาช่วยด้วยในการที่จะควบคุมคอเลสเตอรอลแล้วก็พยายามที่จะลด
ค่ะ
LDL หรือว่าเพิ่ม เอช ดี แอล
ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นจากข่าวเราได้เรียนรู้ว่าเราก็ต้องรู้จักควบคุมระดับไขมันในเลือดด้วยการเลือกรับประทานอาหารเพื่อจะได้ห่างไกลจากโรคเรื้อรังโรคร้ายแรงในอนาคตนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ผ่านไปแล้วเรียบร้อยช่วงแรกของเรานะคะ กับหมอคุยข่าวส่วนช่วงหน้ามาแน่ หน้าดื้อโบท็อกเป็นเยี่ยงไร
ค่ะ
ติดตามกันได้ในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
ค่ะ